โอเค ต่อนะ เมื่อกี้นี้ครูปัดโทรมาน่ะ เลยต้องดับคลิปเลย ขึ้นคลิปที่สามแล้วกันเนาะ ให้พักผ่อนแป๊บหนึ่ง โอเค โดยปกติแล้วฉันทำ เอ่อ ฉันเรียนเสร็จตอนสี่โมง แต่วันนี้ฉันเรียนจนกระทั่งถึงหกโมง เพราะฉันโดยปกติฉันทำสิ่งนี้ โดยปกติเป็น tense ไหนลูก เป็น present sim เพราะฉะนั้น subject บวก verb ช่องที่หนึ่ง เวลาเรียนเปิดปากคิดไปด้วยค่ะ โดยปกติฉัน finish school คือเรียนเสร็จเห็นไหม ตอนสี่โมง แต่วันนี้ฉันเรียนจนกระทั่งถึงหกโมง เฉพาะวันนี้เท่านั้นที่เรียนจนกระทั่งถึงหกโมง เพราะฉะนั้น tense ไหนที่เฉพาะเวลาช่วงสั้นๆเท่านั้น tense ไหนเอ่ย ใช่แล้วค่ะ present con ค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชั่วคราวใช้ present con subject บวก is am are ใส่ are เอ้ย ใส่ am เวลาเป็น I ใส่ am นะ แล้วตามด้วย study ที่เติม ing หน้า y เป็น เออ เอาใหม่ ลงท้ายด้วย y เติม ing ได้เลย กฎของ y ไม่มีการเปลี่ยน y เป็น i ไม่มีนะ คำที่ลงท้ายด้วย ing ไม่มีการเปลี่ยน y เป็น i ข้อนี้หนึ่งคะแนนล้วนๆ ข้อที่หนึ่งคะแนนนะ ข้อที่หกค่ะ we he walked so fastly that เขาเดินเร็ว เร็วยังไงเร็วมากจนกระทั่ง เจอมากจนกระทั่งไปหลายรอบแล้วใช่ปะเขาเดินเร็วมากจนกระทั่ง เร็วขยายอะไรลูก เร็วขยาย เดิน เดินเป็น verb ขยาย verb เป็น adverb adverb ของทุกตัวคือเติม ly ยกเว้น fast hard late อ่ะ ทวนซิเร็วๆ เดี๋ยวเปิดมา on site เดี๋ยวถามทีละคน early far near ค่ะ long high low short long straight เพราะฉะนั้น fast เป็น adverb ก็จริงแต่ไม่มีการเติม ly และตัวที่เอามาบอกว่ามากจนกระทั่งที่ใช้กับ adverb ได้คือ so that ถูกอยู่แล้วไม่ใช่ such that เพราะ such that จะต้องใช้เป็น adjective บวก noun ใช่ป่ะ ถึงจะเป็น such such that โอเค แล้วหลัง that ต้องมีอีกหนึ่งประโยค เรามาดูตัวนี้ ถ้าตรงนี้เป็น verb ช่องที่สอง อีกประโยคหนึ่ง อันนี้เป็น verb ช่องที่สอง ถูกต้องแล้ว ไม่มีใครสามารถ catch up with แปลว่าตามทัน เขาวิเขาเดินเร็วมากจนกระทั่งไม่มีใครสามารถตามเขาได้ทัน ตรงนี้ถูกนะ เพราะว่าข้างหน้าข้างหลัง verb มันต้องสัมพันธ์กันใช่ป่ะ แต่กฎของ can คือหลัง can could verb ที่ตามมาเป็น verb infinitive infinitive ของ cat เอ่อ ของ caught คือคำว่า catch catch up with ค่ะ แล้วหลัง with with เป็น preposition คือเป็นบุพบท หลัง with ต้องเป็น object เท่านั้นหาที่จดนะ หลังบุพบทต้องเป็นกรรมเท่านั้น ต้องเป็นกรรมเท่านั้นค่ะ โอเค หนึ่งคะแนน ถึงนี่เลย นี่หนึ่งคะแนนนะ โอ้โห ไฮไลท์ครูเบิร์ตก็สวยเวอร์ เอาใหม่ ปากกามันไม่ค่อยดีอ่ะ ซื้อใหม่ให้หน่อยได้ไหม เอาใหม่ หนึ่งคะแนน สองคะแนน และสามคะแนนค่ะ ข้อนี้สามคะแนน ข้อที่เจ็ดค่ะ What time are you leave la เอ่อ leave home leave home คือออกจากบ้าน คุณออกจากบ้านกี่โมง last night คือเมื่อคืน เมื่อคืนคุณออกจากบ้านกี่โมง เวลาเราเจอประโยค เราจะต้องสตาร์ทจากการดูคำบอกเวลาก่อน เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืน เพราะฉะนั้นเมื่อคืนเป็นอดีตค่ะ อดีตคือ subject บวก verb ช่องที่สอง เห็นไหม subject บวก verb ช่องที่สอง เราดูนะ ถ้ามี verb แล้วหนูต้องไม่มี is am are แล้ว มี verb แล้วต้องไม่มี is am are แล้ว verb ตัวนี้ต้องเป็น verb ช่องที่สอง verb ช่องที่สองของ leave คือ left แต่อย่าลืมว่าถึงแม้ตรงนี้เป็น verb ช่องที่สอง แต่ประโยคนี้คือประโยคคำถาม แล้วด้านหลังประโยคคำถาม ประโยคที่ตามมาต้องเป็นประโยคคำถามเท่านั้น ยังจำได้ไหม หลังประโยค หลังคำใส่คำถาม ประโยคที่ตามมาต้องเป็นประโยคคำถาม เพราะฉะนั้นวิธีการทำ subject บวก verb ช่องที่สอง ทำ verb ช่องที่สองให้เป็นคำถามโดยการเอา did ที่เป็น verb ช่องที่สองมาช่วย แล้วหลัง did verb ที่ตามมาต้องเป็น verb infinitive เพราะฉะนั้นก็กลับมาเป็นตัวเดิมก่อนที่เราจะเปลี่ยนเมื่อกี้นี้นะ leave home นะคะ แปลว่าออกจากบ้าน ไม่ต้องมี prepo ไม่ต้องมีอะไรเชื่อมระหว่าง leave กับ home นะ โอเค คำถามถามเป็น past sim คำตอบก็ต้องตอบเป็น past sim subject บวก verb ช่องที่สองค่ะ ฉัน left home about คือประมาณ ฉัน left home ประมาณ สิบเอ็ด พี เอ็ม คือสี่ทุ่ม ห้าทุ่มเลย สิบเอ็ด พี เอ็ม คือห้าทุ่ม หนึ่งคะแนน สองคะแนน ตรงนี้ถ้าใครไม่เปลี่ยนนะให้นะ สองคะแนน และสามคะแนนค่ะ อุ้ย ลืม เมื่อกี้ให้ทำถึงข้อหกนี่นา วันนี้สติแตกมาก โอเค อ่ะ เด็กๆทำต่อถึงข้อสิบสองค่ะ เมื่อกี้นี้ใครรู้ตัวก็จะหยุด pause ไว้เนอะ เพราะว่าตัวเองรู้ตัวใช่ปะ <laughs> ว่าครูเฉลยเกิน ทำถึงข้อสิบสอง ครูให้เวลาทำต่ออีกถึงข้อสิบสอง ห้านาทีก็พอมั้ง ห้านาทีนะคะ อ่า กด pause เลยลูก แล้วพอเดี๋ยวทำเสร็จรีบถ่ายรูปส่ง ถ่ายรูปส่งแล้วครูจะเฉลยเลยนะ ครูไม่ได้กด pause ตามหนูนะคะ โอเค หนูกด pause แล้วก็เดี๋ยวเกินพอถึง ห้า นาทีแล้วหนูถ่ายรูปส่งแล้วก็เตรียมตัวฟังเฉลย How much trousers you want buy? คุณต้องการซื้อ trousers คือกางเกงขายาว ซื้อ how much คือซื้อกี่ตัว แสดงว่าซื้อยัง ยังไม่ซื้อ ถ้ายังไม่ซื้อคือ subject บวก verb ช่องที่ หนึ่ง เพราะถามถึงความต้องการ โอเค ดูจุดที่ผิดก่อน trousers แปลว่ากางเกงขายาว กางเกงขายาวเวลาเราใช้เราจะต้องใช้มันเป็นคู่เท่านั้นใช่ไหม ใช่เปล่า เกงขายาว เพราะฉะนั้นคำว่ากางเกงขายาวจะเป็นคำนามพหูพจน์เสมอ และถ้าเจอคำนามพหูพจน์ verb เอ่อถ้าเจอคำนามพหูพจน์เราใช้ how many เพราะมันเป็นคำนามนับได้พหูพจน์ใช้ how many ค่ะ ไม่ใช่ how much โอเค และอย่าลืมว่าตรงนี้ทั้งหมดจนถึง trousers เลยมันคือคำใช้คำถาม ประโยคที่ตามมาต้องเป็นประโยคคำถาม ทำยังไงให้ verb ช่องที่หนึ่งเป็นประโยคคำถาม เราเอา do does มาช่วย ประธานเป็น you ใส่ do ค่ะ แล้วหลัง do verb ที่ตามมาเป็น verb infinitive หมดยัง ยัง verb สองตัวติดกันเอา to มาคั่น แล้วหลัง to verb ที่ตามมาเป็น verb infinitive อ่ะฉันต้องการกางเกงสองตัวค่ะ คุณต้องการซื้อเอ่อกางเกงขายาวกี่ตัว ฉันต้องการซื้อสองตัว และกางเกงขายาวเป็นคำนามพหูพจน์เสมอ คำนามที่ใช้เป็นคู่เสมอ อย่างเช่นแว่นตาจำได้ไหมแว่นตา กรรไกร อะไรอีกอะตุ้มหูเงี้ย เวลาใช้ใช้เป็นคู่ เวลานับก็ต้องนับเป็นคู่ โดยใช้โครงสร้างของ a pair of เปลี่ยน a เป็น to ค่ะ เปลี่ยน pair เป็น pair ที่เติม s แล้วตามด้วย of ตัวนี้ตัว f ของครูนะอย่าลืมนะ และตามด้วยคำนามที่เป็นพหูพจน์เสมอคือคำว่า trousers หนึ่งคะแนน ถึงนี่เลยถึง trousers เลยนะหนึ่งคะแนนสองคะแนนค่ะสามคะแนนสี่คะแนน คะแนนเต็มสี่คะแนน ข้อที่ เก้า ค่ะ Now I am understanding English ตอนนี้ฉันเข้าใจภาษาอังกฤษ ดังนั้นฉันเชื่อว่าฉันสามารถจะสอบผ่าน ตอนนี้ฉันเข้าใจ ตอนนี้เป็น present con แต่ยังจำ ห้าสี่ห้าสอง ได้ไหม ห้าสี่ห้าสอง มี like love hate want prefer understand know ใช่ป่ะ know ที่แปลว่ารู้หรือรู้จัก believe เชื่อ remember จำ เพราะฉะนั้น verb พวกนี้ถึงแม้จะมีคำว่า now เข้ามา แต่ verb พวกนี้เป็น verb ที่เติม ing ไม่ได้ และถ้ามันเติม ing ไม่ได้ เราจะเปลี่ยนจาก สิ่งที่มันควรจะเป็น present con เปลี่ยนกลับให้กลายเป็น present sim present sim คือ subject บวก verb ช่องที่หนึ่ง ตัด ing ทิ้ง ตัด am ทิ้งไป ถึงแม้จะเกิดขึ้นตอนนี้แต่ understand เติม ing ไม่ได้ เข้าใจก็คือเข้าใจไม่มีคำว่ากำลังเข้าใจนะคะ ดังนั้นฉันเชื่อว่าฉันสามารถ I believe มาจาก I believe that เหมือน I think that แต่ that จะเก็บหรือตัดก็ได้ แต่หลัง that ต้องตามด้วยอีกหนึ่งประโยค ประธานคือ I verb คือ can และหลัง can verb ที่ตามมาเป็น verb infinitive this English exam หนึ่งคะแนน หนึ่งคะแนน สองคะแนน สองคะแนนพอ ข้อที่สิบค่ะ เปิดวงเล็บก่อน และไปปิดวงเล็บตรงไหนดี ลูกชายคนแรกของครอบครัวสมิธ book คือจอง จองที่นั่งสำหรับคอนเสิร์ตของแบมแบมเมื่อสามวันที่แล้ว จัดการไอ้ลูกชายคนแรกก่อน ปกติเราบอกว่าลูกชายคนแรกเราจะใส่ the first son ใช่ป่ะ แต่มันมีตัวแสดงความเป็นเจ้าของ เพราะฉะนั้นตัด the ทิ้งไป ไม่เอาคำแสดงความเจ้าของมาอยู่ร่วมกับ the อยู่แล้ว เสร็จแล้วลูกชายคนแรกของครอบครัวสมิธมันคือการแสดงความเป็นเจ้าของ วิธีทำคำแสดงความเป็นเจ้าของคือเริ่มต้นจากสมิธให้ถูกก่อนนะ สมิธหน้าตาเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะ แล้วก็ครอบครัวจะมี S ของมันอยู่อย่างนี้ มี S ตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็มี S ข้างหลัง และตัวมันถือเป็นพหูพจน์เสมอ และถ้าตัวมันเป็นพหูพจน์เสมอ การใส่ apostrophe s จะเหลือเพียงแค่ apostrophe เฉยๆ ยังจำเรื่องนี้ได้หรือเปล่า ยังจำได้ไหม เหลือเป็น the Smith นะคะ first son ลูกชายคนแรกของครอบครัวสมิธ ใช่ปะ ถูกไหม จองและจองสัปดาห์สาม สามวันที่แล้ว เหตุการณ์เกิดขึ้น สาม วันก่อน เพราะฉะนั้น subject บวก verb ช่องที่สอง ช่องที่สองของ book เติม ed ค่ะ จอง a seat คือที่นั่ง ที่นั่งสำหรับคอนเสิร์ตของแบมแบม ก็แบมแบมคอนเสิร์ตถูกอยู่แล้ว โอเค เมื่อ สาม วันก่อน ตรงไหนผิดอีก ใครว่ามีตรงไหนผิดอีก จุดนี้เป็นจุดที่ครูว่าครูอธิบายหลายรอบ แต่ว่าเด็กๆ เวลาเจอในห้องสอบก็ยังทำกันไม่ค่อยได้ เด็กๆต้องโฟกัสเรื่องนี้หน่อยนะ จุดนี้เลยมันง่ายมาก มันง่ายมาก คำว่า last เราจะใช้อย่างเช่น last year last month last Monday last Tuesday แบบนี้ อ่ะ แต่เราจะใช้คำว่า ago เมื่อมีจำนวนอย่างเช่น three days ago two weeks ago แบบนี้ก็จะใช้เป็น เห็นปะเห็นไหมเพราะฉะนั้นเราจะใช้ last เมื่อไม่มีจำนวน เราจะใช้ ago เมื่อมีจำนวนเห็นแน่นอนแบบนี้ เราจะใช้เป็น three day เติม s ค่ะ และตามด้วย ago หนึ่งคะแนน สองคะแนน สามคะแนน และสี่คะแนน ข้อที่สิบเอ็ด รองเท้าอีกข้างหนึ่งอยู่ที่ไหนอ่ะ ฉันเจอเพียงแค่ only this one คือเพียงแค่ข้างนี้เท่านั้น ใน shoe rack คือชั้นที่มันเป็นแบบว่าเป็นซี่ๆอ่ะ ที่วางรองเท้าที่มันเป็นซี่ๆอ่ะ เออ อย่างนั้นน่ะคือ shoe rack หนูคิดก่อน รองเท้าเนี่ยคนเรามันจะใส่สองข้างจริงไหม เพราะฉะนั้นเราเรียกมันหนึ่งคู่ ถ้าในหนึ่งคู่เนี่ยเจอไปแล้วหนึ่งข้าง เราจะเรียกอีกข้างหนึ่ง หรือในภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่าข้างที่เหลือ ยังจำเรื่องนี้ได้ไหม ใช่ไหม ถ้ามีสอง แอบเป็นแบบนี้ด้วย ถ้ามีสองพูดไปแล้วหนึ่ง หนูจะรู้จำนวนเหลือที่แน่นอนแน่ๆว่าเหลืออีกหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้ another ค่ะ เราจะใช้เป็น the other และ the other จะบวกด้วยคำนามเอกพจน์ เพราะว่าเหลือข้างเดียว ได้เป็น the other shoe อุ้ย บวกคำนามเอกพจน์ ได้เป็น the other shoe และ verb คือ is ค่ะ ทำให้เป็นประโยคคำถาม โอเค ฉันเจอคือเจอไปแล้วในอดีต ข้างหน้าข้างหลังไม่สัมพันธ์กันไม่เป็นไร เพราะว่าตอนนี้หาไม่เจอไง แต่ว่าในอดีตเนี่ยคือ คืออดีตคือก่อนหน้านี้ ฉันเจอเพียงแค่ข้างนี้เท่านั้นใน shoe rack เพราะฉันถูกหมดแล้ว ผิดแค่จุดเดียว หนึ่งคะแนน ข้อสุดท้ายค่ะ May I have any cakes please แปลว่า ประโยค may คือประโยคขอร้อง ประโยค may นะ คือประโยคขอร้อง เพราะฉะนั้นหนูกำลังขออะไร May I have any cakes ฉันขอเค้กได้ไหม ฉันขอเค้กหน่อยได้ไหม ประโยค may มันคือประโยคขอร้อง เพราะฉะนั้นตรงไหนผิด May I have ถึงแม้ครูจะยังไม่เคยสอนคำว่า may แต่หนูต้องรู้ว่า ประโยคแบบนี้มันคือประโยคคำถามแบบขอร้อง เหมือนคำว่า เอ่อ เหมือนอะไรอะ Can I have อะ ยังจำ Can I have ได้ไหมตอนเรียนอิงสอง ฉันขอนู่น ฉันขอนี่ ฉันขอนั่น ใช่ปะอ่ะ เพราะฉะนั้น can I have มันเป็นขอร้อง เราจะใช้คำว่า some ค่ะ ปกติเนี่ยเราจะใช้ some ในประโยคบอกเล่า any ใช้ในประโยคปฏิเสธและคำถาม แต่ประโยคนี้ต้องใช้ some เพราะมันเป็นประโยคขอร้อง คราวนี้คำว่าเค้กหนูเลือกได้เลย ถ้าหนูคือมันได้ทั้งสองอย่างเลยนะ เติม s หรือไม่เติม s ก็ได้ ถ้าเกิดหนูพูดถึงเค้กที่เป็นชิ้นๆแล้วหลังจากที่มีการตัดไปแล้วอย่างเงี้ย เค้กจะนับไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเค้กอันนี้มีหนึ่งปอนด์อย่างนี้นะ อันนี้คือนับไม่ได้นะ เค้กจะไม่เติม s นะ อันนี้เค้กนับไม่ได้ไม่เติม s นะ แต่ถ้าเกิดเค้กตรงนี้หมายถึงหนึ่งก้อนเลย ทั้งก้อนเลย หนูจะถือว่ามันเป็นคำนามนับได้ค่ะ แต่ในความหมายนี้ครูมองว่าไม่ควรจะเติม s เพราะว่ามันแบบว่าคุณ may have some cake ฉันขอเค้กได้ไหม แบบว่าหนูจะขอถึงสองก้อนแบบก้อนใหญ่ๆเลยเหรอ ไม่อะอืมควรจะเป็นแบบนี้มากกว่าค่ะ อันนี้ครูโฟกัสที่ประโยค can I have ยังจำได้เนอะเป็นประโยคขอร้อง แล้วก็จะมีประโยคเสนอ would you like ยังจำได้ไหม would you like ประโยคเสนอที่เราจะต้องใช้ some นะคะ แล้วก็ครูให้อีกประโยคนึงคือ have you got อย่างเช่น has have you got some glasses that I can borrow โอเค คุณ have you got some glasses คุณมีเอ่อแก้วน้ำให้ฉันยืมหน่อยได้ไหมมันเป็นประโยคขอร้องอะ have you got can I อย่างนี้เป็นประโยคขอร้อง ส่วนอันนี้เป็นประโยคเสนอค่ะ ผ่านไหมโอเค ส่วนกรอบสี่เหลี่ยมอันนี้ครูขอเติม ห้า สี่ ห้า สอง เด็กๆเติมตามนะ เพราะว่าในสมุดเล่มนี้หนูควรจะมีมันเก็บไว้ like love hate want prefer understand remember believe แล้วก็ know See อันนี้คือ verb บอกประสาทสัมผัส hear smell taste และ feel ตัวสุดท้ายคือ verb to be กับ verb to have ที่ verb to have ต้องแปลว่ามีเท่านั้น ถึงจะอยู่ในกลุ่ม ห้า สี่ ห้า สอง คือ verb ที่เติม ing ไม่ได้ จบแล้ววันนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นคลิป dictation หนูเตรียมสมุด dictation เลยนะคะ สมุด dictation ต้องเป็นสมุดต่างหาก ไม่รวมกับวิชาอื่นนะ เป็นสมุดที่พร้อมกับ พร้อมที่จะต้องคัดศัพท์ด้วย แล้วก็เอาแบบไม่ขี้โกง เวิร์ดสั่งไว้แล้วว่าจะมี dictation คำไหนทุกคนรู้อยู่แล้ว เอาแบบไม่ขี้โกงนะ ตามนั้น แล้วก็ทำเลยนะคะ เพราะว่าหนูจะต้อง dictation ให้ตรงกับเวลาที่